สรุปงานพี่น้อง ตอนนี้นั่งสรุปงาน อาทิตย์นี้ไปข้างนอกมาละ วันศุกร์ก็กลับมาสรุปงานนะครับ เบิ่งเวลาได้ ตอนนี้สี่โมงสิบแล้วนะครับ ก็สิได้ อวยกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วง บ่ายๆนะครับ ตอนนี้บ่ายแล้ว ตอนนี้บ่าย สิบหกศูนย์เจ็ดนะครับ มื้อนี้วันศุกร์นะครับ ศุกร์สุดสัปดาห์นะ หลังจากที่ อาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เราก็ไปทำงานอยู่พื้นที่ภูเขานะครับ ออกพื้นที่ข้างนอกนะครับ หลังจากกลับมาแล้วก็มื้อนี้ก็เลยมานั่งสรุปงานนะครับ อยู่ออฟฟิศนะครับ จบสิแล้วแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว สิได้กลับบ้านแล้วครับ สรุปไปนะครับ สรุปไปนะครับ ก็มื้ออื่นก็กลับบ้านกลับช่องไปเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งรั้วเบิ่งสวนนะครับ มื้อนี้ก็สรุปไปนะครับ ผักก็ซื้อแล้วครับ ผักก็ซื้อสามสี่ห้าโลนะครับ ซื้อไปไว้ร้านขายของนะครับ ชาเย็น เอาพี่น้อง เก็บของเก็บของกัน สี่โมงแล้ว สิได้กลับบ้านกลับช่องไปหาเฮ็ดหลายหลายอย่างในช่วงวันหยุดนะครับ อาจสิไปตัดหญ้าครับมื้ออื่น ตัดหญ้าตัดยุงอยู่ที่เจ้าของเตรียมจะเปิดโครงการนะครับ มื้ออื่นก็สิได้เข้าไปหา เอ่อ พระอาจารย์เพิ่น พระอาจารย์สุริยันนะครับ อยู่วัดป่าวังน้ำเย็นสารคามนะครับ ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดที่เคยเว้ากับเพิ่นไว้ล่ะครับ ว่าเพิ่นสิได้มาเปิดให้บ่นะครับ สิไปคุยกับเพิ่นมื้ออื่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้พร้อมหมดแล้ว ป้ายก็เริ่มพร้อมแล้ว เรื่องที่เรื่องแบบพร้อมทุกอย่างแล้วครับ เหลือแต่ฤกษ์นะครับ งามยามดี มื้อคืนก็ เอ่อ ประมาณทุ่มกว่าหรือสองทุ่มเนี่ย มีคนโทรมานะสนใจที่นะครับ ที่ว่างเปล่าที่ที่ถมมาแล้ว ที่ตอนนี้มีแปดล็อกนะครับ เพิ่นสนใจ ก็เลยถามคงถามราคา โทรบอกเพิ่นมื้อเช้าแล้วนะครับ มื้อคืนก็เทิงยากนะครับ หลายหลายอย่างกินข้าวกับ ทีมงานหลายหลายคนนะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ ก็บ่สะดวกคุยปานใดแต่ก็เว้าคร่าวๆอยู่ ได้โทรบอกเพิ่นแล้วครับ ผมมีแปดล็อกที่แบ่งไว้แล้ว แบ่งโฉนดไว้แล้ว ถมดินไว้พร้อมแล้ว สูงเมตรกว่านะครับ ถมดินเกือบสองเมตรนะครับ ผมขายอยู่ ล็อกละห้าแสนนะครับ ต่อล็อกก็ พื้นที่เจ็ดสิบตารางวานะครับ สนใจเอาเลยนะครับ คันช่วงผมเปิดโครงการเนี่ยผมก็สิบ่ได้ เอ่อ บ่ได้แบ่งแล้วนะครับ คือขายพร้อมบ้านเลยนะครับ ซื้อที่ดินก็ คือขายในช่วงนี้ก่อนเปิดโครงการนะครับ หลังจากนั้นครับบ่ขายนะครับ ขายพร้อมบ้านได้อยู่แต่บ่ขายที่ดินว่างเปล่านะครับ ครับผู้ใดอยากได้ด่วนก็มัดจำนะครับ วางมัดจำกันในเสาร์อาทิตย์นี้เลยนะครับ ผมก็ได้โทรบอกเพิ่นล่ะมื้อเช้านะครับว่าขี่รถมาก็ยินดีนะครับ ขอบคุณผู้ที่สนใจนะครับ ถึงบ้านนะครับ ขนาดทันเฮ็ดก็มีทันได้เริ่มสร้างก็มีคนสนใจแล้ว ครับ แต่สิเป็นจั่งใดต่อไปก็ ติดตามครับให้กำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จากเด็กน้อยน้อย ไทบ้านนอกผู้หนึ่ง แต่ว่ามี ความคิดและแนวทาง ที่จะ เฮ็ดธุรกิจนะครับนอกเหนือจากงานหลัก ครับนอกเหนือจากงานหลวงก็สิเป็นงานราษฎร์นะครับ ขอบคุณครับ เสียบของก่อน โชคดีมีความสุขครับมื้อนี้เด้อพี่น้องน้องปายก็วันศุกร์แล้ว ก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย ช่วงนี้ฟ้าฝนก็ตกแรงนะครับ มื้อเช้าผมมา ช่วง ก่อนที่เที่ยงก็มาจากอำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ฝนตกตลอดทางนะครับ ก็จะมีครอบครัวอยู่รถ รถพ่วงนะครับ ความนะครับกลางเกาะกลางนะครับ พี่น้อง ดูแลสุขภาพนะครับ ขับรถตลอดปลอดภัยนะครับ โชคดีมีความสุขหลายๆครับ เอ็น พี Home นะครับ ห้าเก้าศูนย์ นะครับ บริหารโดยผมเองนะครับ ขอบคุณครับ